ครับผมลุงปู Just ดูit ทำสวนเวลาว่างว่างเมื่อไหร่ก็มาทำสวนครับ สำหรับคลิปนี้ลุงปูจะมาหมักใบก้ามปู เพื่อทำเป็นดินปลูกคุณภาพสูงเหมาะสำหรับผู้ที่ปลูกไม้กระถาง ไม้ดอกไม้ประดับ ผักกินใบพืชผักสวนครัว อย่างเช่นชวนชมกันตัด และผู้ที่ปลูกบอนสีจะนิยมมากเป็นพิเศษนะครับ ส่วนประโยชน์ของใบก้ามปูก็จะมีไนโตรเจนสูง ซึ่งเป็นธาตุอาหารหลักของพืช และยังช่วยตรึงไนโตรเจนเอาไว้ในดินทำให้พืชดูดซับอาหารสารอาหารได้ดี ช่วยทำให้ดินโป่งดินร่วนซุยอากาศถ่ายเทได้ดี และนี่คือคุณสมบัติของดินปลูกที่ดีนะครับ ทั้งนี้ก็ต้องผ่านกระบวนการหมักก่อนนะครับจึงจะปลดปล่อยธาตุอาหารเหล่านี้ให้พืชของเราได้นะครับเดี๋ยวเราไปทำการหมักกันเลยนะครับ ใบก้ามปูเราจะใช้กระป๋องนี้ครับเป็นการตวงนะครับเราจะใช้อัตรา5ส่วนครับเดี๋ยวเราดู เดี๋ยวเรามากรองตรงนี้เลยครับ อัตราส่วน5ส่วนต่อมูลวัว1ส่วนนะครับ อันนี้มันก็จะหมักจากลุงปูไปเก็บมามันก็จะหมักแบบธรรมชาติมาส่วนหนึ่งนะครับ หมักประมาณ 20% แล้วเดี๋ยวลุงปูจะหมักต่อเลยครับอันนี้3นะครับ ก็มีเพื่อนๆสอบถามมาว่าทำไมต้องหมัก ไม่หมักเลยได้ไหมนำไปใช้เลยได้ไหม มันยังใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่า ระหว่างกระบวนการหมักเนี่ย มันจะเกิดความร้อนสมมติว่าเราไปลองก้นหลุมหรือว่าไปผสมดินปลูก มันจะเกิดความร้อนขึ้นใต้ดิน มันจะทำให้ดิน ทำให้รากได้รับความร้อน ส่งผลกระทบโดยตรงต่อราก ทำให้รากเน่าโคนเน่า พืชดูดซับอาหารไม่ได้ทำให้ต้น ไม่เจริญเติบโตได้ดีอาจจะตายได้นะครับ หลังจากนั้นจะใช้มูลวัว มาทำการหมักนะครับจะใช้1ส่วนนะครับต่อ ใบก้ามปู5ส่วนนะครับ โอเค จะใช้มูลไก่ มูลอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านจะมีครับ ผมจะฝุ่นฟุ้งหน่อย เทลงไปเลยนะครับ จากนั้นจะเติมความชื้นนะครับในการหมักครับเราจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ในการหมัก จุลินทรีย์และแสงมีคุณสมบัติในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุนะครับ เทลงครับใช้แบบเข้มข้นก็ได้นะครับ สำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ถ้าใครยังไม่เคย วิธีทำลุงปูก็มี วิธีทำเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ด้านบนนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มีประโยชน์นะครับ จะใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยจุลินทรีย์จาปลวกก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลดลาดก่อนนะกันฟุ้งครับ ก็จะผสมคลุกเคล้ากันนะครับ อันนี้เติมความชื้นพอดีนะครับ 50-60% กำลังดี เพราะว่า ว่าหัวหน้า ครับเมื่อส่วนผสมเข้ากันได้ดีนะครับเดี๋ยวเราจะทำการหมักในบ่อ ซีเมนต์นี้นะครับ เดี๋ยวเราเทลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ การหมักใบก้ามปูครับ ครับเดี๋ยวอีก10 วัน เราจะมาทำการพลิกกลับกองสักหนึ่งครั้ง แล้วก็จะหมักอย่างนี้ไปอีก1 เดือน และอีก10 วันก็จะมาพลิกกลับกอง แล้วก็จะเอาผ้าใบมาปูนะครับ ครับเสร็จสิ้น กระบวนการหมักแล้วครับ เดี๋ยวอีก10 วันเจอกันนะครับ ก็ครบวันที่10นะครับ สำหรับใบก้ามปูที่เราหมักไว้ในบ่อนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดดูนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะยุบไปเยอะเลยนะครับตัวนี้ ก็จะมีการเปื่อยไปบ้างครับ แห้ง ความชื้นก็ยังพอได้นะครับ เดี๋ยวจะทำการพลิก กลับกองให้มัน เติมอากาศเข้าไปแล้วก็จะให้มันทั่วๆกันนะครับคลุก เช็คดูนะครับ ก็เปื่อย ไปบ้างแล้วครับ ทุก15 วันทุก10 วันก็จะทำอย่างนี้1ที1ครั้งนะครับ พลิกกลับกองเรียบร้อยแล้วครับ ก็ เหลืออีก15 วัน เราจะมาพลิกกลับกองอีกหนึ่งครั้งนะครับ 15 วันเจอกันใหม่นะครับ แล้วคุมกลับเลย เสร็จแล้วครับเหลืออีก15 วันเจอกันใหม่ก็ครบ1 เดือน การหมักใบก้ามปูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู ว่าเหตุมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวดูนะครับ แล้วเราก็จะการพลิกกลับกองอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้ก็ จะเปื่อยไป มากแล้วครับ ความชื้น โอเคนะครับตอนนี้ เราจะพลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับพลิกกลับกอง ตอนนี้ก็ดูแลความชื้นด้วยนะครับรดน้ำอันนี้ก็ความชื้นก็โอเคครับ สภาพก็เปื่อยยุ่ยไปแล้วนะครับ ก็ครับนี่ก็พลิกกลับกองเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวอีก10 วัน มาเจอกันใหม่นะครับ อีก10 วันเราจะมาพลิกเป็นการพลิกกลับกองครั้งที่3ของการหมักใบก้ามปูอายุครบ45 วันนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงครับ ก็จะมี เปื่อยยุ่ยแล้วครับ ก็ยุ่ยซะ 90% ได้แล้วครับ อันนี้ จับดูแล้วความร้อนไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ครบ 45 วันแล้วครับ สามารถนำไปใช้ได้ เดี๋ยวจะพลิกกลับกองอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นการพลิก กับ กองครั้งสุดท้าย จะดูลักษณะนี้ก็จะเปื่อยยุ่ย ก็จะมีตัว <laughs> กิ้งกือไส้เดือนมาช่วยกันย่อยช่วยกัน สลายวิตอินทรีย์วัตถุ ความชื้นก็ ยังอยู่ในค่าเกณฑ์ดีนะครับ ตอนนี้ความชื้นกำลังดีนะครับ บีบ
บีบแล้วก็คลาย พลิกครั้งสุดท้ายครับ อายุครบ 45 วันตรงนี้
นี้เราก็จะเอาไปใช้ได้แล้วนะคะ
ยัง
ค่อนข้างละเอียดนะฮะ เดี๋ยวเราจะนำไปตาก ให้แห้งผึ่งให้แห้งกว่านี้ในที่ร่ม แล้วมันก็จะละเอียด ยุ่ยมากกว่านี้ ครับสำหรับวันนี้ก็จะ ปล่อยไว้อย่างนี้ครับ อีก10 วันเราจะไม่เติมความชื้นแล้วนะครับ เราจะปล่อยให้มันแห้งมากๆแห้งเลย ผึ่งในที่ร่ม แล้วก็มันก็จะละเอียด ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ เราจะไปใช้ผสมเป็นดินปลูก ก็ได้ หรือจะใช้เพียวๆก็ได้นะครับ ธาตุอาหารครบ โอเค แล้วปิดคลิปเลย สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้สำหรับการหมักใบก้ามปูครับ ถ้าท่านไหนเห็นว่ามีประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานในครั้งต่อไปนะครับ ขอฝากด้วยนะครับ